สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราก็มาเจอกันกับครูอีกแล้วนะครับ ในวิชาดนตรีนาฏศิลป์วันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องของหัวข้อของวิชานาฏศิลป์ ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นะครับ กลุ่มการและการรู้ศิลปะ ในหัวข้อหน่วยการรู้ที่ 2 เรื่องท่านาฏยศัพท์และภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยนะ ปัญญาองค์ประกอบของนาฏศิลป์ได้นะเราไปดูกันครับ นาฏยศัพท์และภาษาท่านาฏศิลป์ไทยแบ่งออกเป็น2อย่างนาฏยศัพท์คือปะ เทา จีบ ส่งรับ ยกเท้า ฉายมือ ภาษาท่าท่านาฏศิลป์ไทยท่านก วงเล็บท่าบิน ท่าตายท่ารักท่าเชิดฉิม ท่ายิ้มท่าชี้ท่าตัวเรา เราไปดูกัน ศัพท์และภาษาท่านาฏศิลป์ไทย ท่านาฏย ท่านาฏยศัพท์หมายถึงคำที่ใช้เรียกชื่อลักษณะหรือกิริยาท่าทางในการฝึกหัด หรือการแสดงนาฏศิลป์ไทย ท่านาฏยศัพท์เป็นท่าพื้นฐานอย่างหนึ่งที่เราสามารถฝึกหัด แล้วนำมาประกอบกันหรือประดิษฐ์ขึ้นเป็นท่ารำได้ซึ่ง ท่านาฏยศัพท์ที่ควรฝึกมีดังนี้ ปะเท้า ปะเท้าเป็นอาการที่สืบเนื่องมาจาก จรดเท้าโดยยกจมูกเท้าขึ้น ใช้ส้นเท้าวางกับพื้นย่อเข่าลง พร้อมทั้งแตะจมูกเท้าลง กับพื้นและยกเท้าขึ้นตัวพระ กัดเข้า กันเข้าออก ตัวนางไม่ต้องกันเข้าออกเห็นไหมดูในรูปเลยครับ ยกเท้า ตัวพระกันเอาเข้าออกไปข้างหน้ากันเอาเท้าออกไปข้างหน้าข้างๆส่วนสูงอยู่ระดับเข่าข้างที่ยืนตัวนางไม่ต้องกันเข้า ส่วนสูงอยู่ต่ำกว่าเข้า ข้างที่ยืนเล็กน้อยนะ เห็นไหมตัวนางก็จะเท้าจะต่ำกว่ายกเท้าจะเท้าต่ำกว่า พระก็จะหักเท้าออกไปข้างๆตามไปนะ จีบส่งหลังจีบส่งหลัง ตัวพระตัวนางจีบส่งไปด้านหลัง หงายท้องแขนและพลิกข้อมือ ให้จีบหงายขึ้นเหมือนกันทั้งคู่ ฉายมือตัวพระยืนตัวตรง มือซ้ายตั้งวงบน มือขวาตั้งวงบน แต่แดงมือไปด้านข้าง โดยทั้งสองมือให้อยู่ระดับเดียวกัน ตัวนาง มือซ้ายตั้งวงบน มือขวาตั้งวงบน ตะแคงมือไปทางด้านข้าง โดยทั้งสองมืออยู่ระดับเดียวกัน ค่อยๆแทงปลายมือออกไปด้านข้างจนแขนตึง ภาษาท่านาฏศิลป์ไทย ภาษาท่านาฏศิลป์ไทย คือภาษาท่า เป็นท่าทางทางการร่ำไร่รำเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวหรือสื่อความหมายมาสู่ผู้ชม แบ่งออกเป็น 3 ประเภท คือ ภาษาท่าที่ใช้แทนคำพูด ภาษาท่าที่ใช้แสดงกิริยาอาการ และภาษาท่าที่ใช้แสดงอารมณ์ ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยที่สามารถฝึกปฏิบัติได้มีดังนี้ ท่านก ท่าบินนะเล็บบิน ท่าตัวพระมือขวาอยู่ระดับวงบน มือซ้ายอยู่ระดับกลาง มือทั้งสองหัวหักข้อมือ เท้าขวาก้าวข้าง ศีรษะเอียงซ้าย ดูตามภาพเลย ท่ารัก ตัวพระแขนทั้งสองประสานกัน วางมือแบบทาบที่ฐานไล้เท้าขวากับขา โทษครับ เท้าขวาก้าวข้าง ศีรษะเอียงซ้าย ตัวนาง แขนทั้งสองประสานกัน วางมือแบบแบทาบที่ท่าไหล่ เท้าขวาก้าวหน้า ศีรษะเอียงขวา ตามเลยนะ ท่ายิ้ม มือซ้ายจีบที่ปลาย มือขวาเท้าเอว ยืนเท้าขวาแตะพื้น ศีรษะเอียงซ้าย ตัวนาง มือซ้ายจีบที่ปลาย มือขวาจีบส่งหลัง เท้าขวาก้าวหน้า ศีรษะเอียงขวา ท่าตาย ตัวพระมือทั้งสองแบออกด้านข้าง แขนตึง ตัวนางต่ำกว่าไหล่เล็กน้อย ยืนเท้าซ้ายแตะพื้น ศีรษะเอียงซ้าย ท่าเชิญจิน ท่าเชิดฉิน ท่าเชิดฉินนะตัวพระมือขวาตั้งวงบัวบาน มือซ้ายตั้งวงหน้า ตัวนางเท้าขวาก้าวหน้า ศีรษะเอียงขวา ท่าชี้ ท่าชี้ ตัวพระ มีมือขวา ทำมือชี้สูงระดับศีรษะ มือซ้ายเท้าเอว ยืนเท้าขวาแตะพื้น ศีรษะเอียงซ้าย ตัวนางมือขวาทับมือ ชี้สูงระดับศีรษะ มือซ้ายจีบส่งหลัง เท้าซ้ายก้าวหน้าศีรษะเอียงซ้าย ตัวเรา ตัวพระมือซ้ายจีบ ที่อก มือขวาเท้าเอว ยืนเท้าขวาแตะพื้น ศีรษะเอียงซ้าย ตัวนางมือซ้ายจีบที่อก มือขวาจีบส่งหลัง เท้าขวาก้าวหน้า ศีรษะเอียงขวาเห็นไหม ก็จบแล้วนะครับ ก็ทีนี้ งานที่ครูจะให้เราทำก็คือ ครูก็จะให้ทำแบบฝึกหัดในหนังสือนี่แหละ นะ ส่วนหน้าไหนบ้างเนี่ยเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังใน ชั้นเรียนวันที่5 ป.5 นะ เดี๋ยวครูจะ ขึ้นไปบอกแล้วทำก็ทำในหนังสือแล้วส่งมาให้ครูเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ